สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้นะคะเราจะพาไปที่เซนต์คาเบรียลวันนี้เราจะไปงานรับดิปของเด็กเซนต์คาเบรียลรุ่นร้อยสามค่ะ ลูกชายรุ่นร้อย ตอนนั้นก็ติดโควิดพอดีก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรที่แบบว่าเป็น memory ได้เยอะเท่าที่ควรบางอย่างก็ถูกตัดออกไปเสียดายมาก วันนี้เรามี guest guest ของเราก็คือน้องเฟย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเฟย์สวยมากเลย
Oh my god วันนี้มาช่วยแม่เก๋ถ่ายงานค่ะ
<laughs>
เป็นแบบเป็นเป็นเป็นตากล้องวันนี้มาเป็นตากล้องแต่เป็นตากล้องที่ใส่ส้นสูงที่สุด
คือแบบ สวยมาก คือนางสวยมาก คือแบบตกใจนี่ฉันมางานแต่งเธอหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ยแล้วงานแต่งกับใครแม่ไปบอก
อันนี้ไม่รู้ค่ะ อันนี้ต้องแบบจึ๊ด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 
เดี๋ยวต้องไปรอดูนะคะต้องไปรอดูในงานนะคะว่าเราจะไปเจอใคร
ได้ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะกำลังจะไปรับเพื่อนน้องเฟย์อีกสามคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยค่ะตัวจริงนะ ตอนที่ปีพี่เติ้ลน่ะ คือเยอะแล้วเขาก็ไม่ให้เข้าหรือว่าช่วงนั้นโควิด เอ๊ะ
ถูก
เราถึงแล้วค่ะเซนต์คาเบรียล เรามากับสาวๆนะคะ <laughs> เฟย์ตอนนี้เรายังไงต่อ
ตอนนี้นะคะ
เราจะยังไงต่อจอดรถตรงนี้เลยเนาะ
อุ้ย ถูก
ถ้าเกิด
ไม่โดน ไม่โดน ถ้าเกิด
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน
ถ้าโดนก็สามแสน
ใช่
ล็อกล้อห้าร้อย
เดี๋ยวหนูไปคุยกับน้อง
<laughs> โอเค
ตื้อให้
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลย ถ้าทางคนจะเยอะอะเดี๋ยวเรารีบไปค่ะ
ไปดูกันค่ะ Oh my god เอามามามาเป็นตากล้องแล้วไปไปไป
เรามางาน เอ ซี เอาลูกพูด ลูกบิงพูด ลูกบิงนำหน่อย
นี่ก็มางานที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกคน
ลูกบิงอย่าเรียบร้อยสิลูก
ห้ามนะคะ มางานนี้ห้ามนะคะ ต้อง
เอออยู่แถวนี้นะคะต้องไม่รู้จะ
outstanding
โอ้ยอย่าเลย เดี๋ยวตัดออก
เดี๋ยวมีดราม่านะแม่
แม่จะบอกว่าอยู่ เมื่อก่อนมาบ่อยเลยเซนต์คาเบรียล ตั้งแต่ลูกปหนึ่งจนถึงมมหกเลย
ถูก
ใช่ อันนี้คือเป็นการมาเซ็นอีกรอบนึง เฮ้ยเฟย์เฟย์จะสวยแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แม่เป็นตากล้องมันต้องสวย
โอ้โห แล้ววันนี้ใครอะเพย์มายินดีกับใครอะ
คือ สิบสามคน
สิบสามคน โอ้ my god
คือเป็นภาพรวมเหรอแม่ คือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มาแค่คนเดียว
อ๋อ
แต่รู้จักแบบเกือบยี่สิบอะแม่แต่ว่าให้แบบให้หลักๆจริงๆแบบสิบกว่าคน
อ๋อ ตอนรุ่นร้อยอะแม่ทำตอนนั้นเฟย์จำได้ไหมที่แม่ทำไอเนี่ยทำหมีอะ
จำได้
โอ้โหเขาชอบใหญ่เลย
น่ารักนะ
พอหลังจากงานนั้นอะมาจ้างทำใช่
นะ
คนเห็นแล้วมาจ้างทำ
ที่เป็นปักเลขใช่ไหมเป็นปักเลขของแต่ละคน
ใช่ เราไม่ได้มานานมาก
หนูจบจากโรงเรียนนี้เลยนะ ตอนนี้เป็นนางฟ้าเซ็นทะเบียนแทน
อ้าวเขาลงมากันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้นางฟ้าเซนนะคะ
ซึ่งแปลงมาแล้วเรียบร้อย
คือสวยมาก
เราไปหาที่แบบวางของไหมแม่
ได้เลย ไปไหนอ่ะ เราจะถือกล้องอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ฟังนะแม่ทุกคนเขามองหมด แต่หนูเปิดเพิร์ทให้ดูแม่
ใครอ่ะ เด็กที่นี่เหรอคะ เอ๊ะคนไหนวะ
ชีวิตดาวติ๊กต็อก
ไหนลูกเปิดมา มีแสงเลยเหรอลูก
ส่องออกมาแม่
อันนี้หนูทำอะไรคะ
นี่ เด็กคนนี้
เอดอกไม้เธอเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยแม่อันเนี้ยแบบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ
โหถูกเนาะ
สองร้อยห้าสิบแค่นั้น
คนเดียวอ่ะดอกไม้ต้องกี่ช่อ
จริงคุณแม่ ยอมได้ไง
โอ้โห
จริงแกจริงแก
นี่
มีของให้น้อง
ใช
กาโต่ ้
แอบโชว์แอบโชว์
spoil ก่อนเลยเหรอแม่
spoil ก่อนเลย
เลิศมาก
แทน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 
อ้าว อุ้ย เลขป่ะแม่
มีสาม
อุ้ย
มากกว่า
เขาเรียกว่าคนเดียว
คนไหนคนไหนของอาชิ <laughs> แม่อย่าช้า
โอ้ย
แม่อย่าช้า
ก่อน หน้าเหมือนอะตอมทีทัศน์มาก
ไม่คือมึงอ่ะเพ้อ
ใช่
แล้วทุกอย่างก็เห็นหน้าเป็นน้องอะตอม
อุ้ยแล้วมัน ตัดออกแล้วค่ะเนี้ยจะเรียนอีกงั้นเอาเดี๋ยวเอาเลยกันก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกัน เฟ พี่เฟ เออ เออเออถูกถูก
ก็เอาดอกไม้วางข้างล่างก็ได้เราจะได้หยิบง่ายๆหยิบทีละช่อไม่มีใครขโมยหรอก
ใช่ เอาลงไหม มามาเอาลงกัน มาเลยคุณแม่ พร้อมมาก เลิศมาก
ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อย
ธรรมชาติปะ
ธรรมชาติ
พี่เตียมองกล้องหน่อยพี่กระเทียมพี่กระเทียมมองกล้องหน่อยค่ะ
พี่จีขอหลายๆใบได้ไหมคะได้ค่ะ ชอบขนมไหมคะ มองกล้องยิ้มหน่อย
กล้องหน่อยอ่าพี่ไกลหน่อยพี่ไกล พี่เตียมองกล้องหน่อยค่ะ
คือพี่อยู่ไหน
เมื่อกี้ไปทักผิดคน
ทักใครก็อายอยู่ก็ทักผิดคนก็อายอยู่โอ้ยเทไม่ถ่ายตอนน้องเต้นอ่ะ
อ้าว
อ่าพี่เตียเต้นติ๊กต็อกเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามอ่ะเต้นเลยค่ะหนึ่ง
เต้นน่ารัก โตขึ้นเยอะเลยอ่ะแค่แป๊บเดียวเอง
เห็นไหมคะ
น่ารักอ่ะ
สวยสวยจัดประหลัดบอก
อะไรนะคะ
สวยจัดประหลัด
มา
หนูบอกว่าแม่สวยใช่ไหมลูก
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวย
จริงเปล่า
สวยจัดประหลัดบอก
ถ้าถ้าสวยแบบนี้ขอหอมแก้มหนูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้สาวเกาหลีอ่ะ
เห็นพี่โต้หอมอ่ะเห็นพี่โต้หอมลูกแม่ก็อยากหอมหนูอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
เต้นเต้นไอ้นี่ไงที่
อ๋อใช่
ใช่
เขาหัดมาอยู่
น่ารักเหรอ อ่ะนี่แล้วแม่ก็ดึงแม่ก็เข้ามาหอมหนูอย่างเงี้ยไหม เล่น TikTok ไหม น่ารัก
ชอบค่ะ
ไม่เขินค่ะไม่เขินค่ะหนูน่ารักค่ะลูกพี่ก็อยู่ตรงไหนอ่ะหนูน่ารักมากเลยอ่ะหนูเต้นด้วยอ่ะแล้วหนูก็แบบผลักพี่โต้อย่างเงี้ย
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdilat ko.
ต้องบอกให้รอตรงนี้แหละหลอกหยอกหยอกหยอกใช่ไหมหยอกน่ารักอ่ะ
หลอกเล่น
เต้นไหม
ฮะของของกาโต้
จริงเหรอ
เออ นี่แม่บอก
แม่หลงน้อง
เชื่อ เชื่อแม่
แม่บอกว่าก็วันนี้แม่ไม่ไปนะแม่กาเซียมาเออไม่ใช่
อามาก็ได้
กาเซียกาเซียเลยอ่ะ
กาเซียกาเซียอยากเอ็นจีหมด
น้องเหนื่อยมันเหนื่อย
เออนี่
ขอบคุณค่ะ โอเคกาเซีย ถ่ายถ่ายเยอะแล้ว โอเคค่ะ โต๊ะถ่ายกับแม่ด้วย เฟย์หมดหรือยังดอกไม้ที่เอามา
แม่เหลืออีกประมาณสามสี่ช่อ แล้วก็มีพวงมาลัยอีกสามอัน
หาไม่ครบเหรอ
ยังหาไม่ครบ อันนี้แม่เสร็จภารกิจยัง
อย่างอ๋อแม่ถ่ายกับกาเซียแล้วเยอะแยะเลย
เลิศมาก
เรา
มา
ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดแล้ว
แน่นอน
You know I love you. I love you, my little girl. My little girl, I ask God to bless you and protect you always, my little girl. My little girl.
คือจะบอกว่าแบบทุกคนมีพัฒนาการมากเลยอะคือก้าวกระโดด
ว่า หรอ
คือหน้าทุกคนดีหมดเลยทำได้ยังไงหนูงง
หล่อหมดเลยใช่ไหม
เออแบบว่าดีขึ้นเยอะอะ
หรอ
ใช่
เฟย์สวยมาก
จริง ในในฐานะนางฟ้าซอคอก็ขอให้น้องน้องน้องได้เออเข้ามหาลัยที่อยาก ได้เจอกันแต่เจอกันที่มสวบ๊ายบายเจอกันก้า
เอ้าเขาจะไปที่ไหนเผื่อเขาไปจุฬาล่ะ
ไม่เออใช่ แต่ว่าบอกว่าเจอกันหนูงงมาก
เธอจะเข้ามสวอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
เราเราไม่ได้กลับด้วยกันใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ไปประชุมต่อแล้วให้แม่จะได้แบบไม่ต้องรีบ
ใช่ ตอนนี้เราก็ ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็แยกทางกันกับเฟย์นะลูกเฟย์ก็ยังอยู่ต่อแต่ว่าเราก็กลับก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไมแล้ว โอเค จบคลิปวันนี้นะคะกับเซ็งคาเบียน บ๊ายบายค่ะ